นี่อากาศดีมากกีตาร์ Good morning
มีแอปเปิ้ลหรือเปล่า
กินอะไรคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะลูก
ไปปั่นจักรยานดูแกะแล้วก็ไปดูไปเล่นสระว่ายน้ำ
โอเคถ้างั้นจักรยานไหน ไปเลย เข้าไปหน่อย
ได้ด้วย
วันนี้เราไปกับ เจน่าแล้วก็ฮ่องเต้นะจ๊ะ เขาก็จะมีจักรยานแบบ ส่วนตัวไว้ให้เลยนะ ตรงนี้ คันไหนดี ฮ่องเต้ได้คันไหนคิดตั้นเอาคันนี้แล้วกันมีที่ซ้อนกับคุณแม่ โอเค ไม่ได้ปั่นจักรยานมานานแล้ว แล้วก็
ปั่น
กล้องอาจจะสั่นได้นะ เพราะว่าเหน็บไว้ที่ตะกร้านะ กอดแม่ดีๆนะลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าฮ่องเต้
สวัสดีจ้าน้องขาว นี่ไงแม่หนูมาแล้ว
เอ้ย ไม่มีอาหารให้น้องอะสวัสดีจ้านีน่า
อันนี้หรอ
เดี๋ยวแม่จะไปลง YouTube นะ
มีอะไรติดหูอ่ะ มีอะไรติด
ป้ายชื่อป้ายชื่อ
ไม่ไม่
อุ้ยแม่หนิงมาแม่หนิงมา
เซย่าร้องไห้อีกแล้ว แม่น้องร้องไห้เหรอ เซย่า อ้าวเหรอได้ยินเสียง
ฮัลโหล สวัสดีจ้าเจีย ทำเสียงเหมือนแพ้ไง คุณแม่ทำเสียง
เออแต่ว่าตอนนั้นน่าเห็นลูกแพะมันมากินหญ้า
โอ้ยดูตัวนี้สิ
ลูกแพะมันมากินหญ้าตรงนี้ตอนนั้น
ตัวนี้คือแพ้ตัวนั้นคือแกะ
น่าเห็นลูกลูกแพะมากินหญ้า
มาเขาไม่มีอาหารให้เหรออยากให้อาหารจังไปดูไก่ไหม
มีตัวนั้นที่
เมื่อกี้ตกใจเหรอ โอ้โหกอดคุณแม่กอดคุณแม่ตกใจอะไรคะ ในมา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 หันหน้ามาดูสิ
สวัสดีค่ะทานอาหารเช้ากันนะคะ
สวัสดีค่ะ แนะนำอาหารเช้าหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็จะมีข้าวผัดนะคะ จ้า ข้าวผัดน่าทานมาก
ว้าว
จ้า
มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีผัดหมี่ค่ะ
ผัดหมี่โคราช
อันนี้ผัดหมี่นะคะมีไข่ดาว แล้วก็มีข้าวต้มค่ะ
ว้าว
ข้าวต้มร้อนๆนะคะ
อาหารให้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่เยอะเยอะเยอะแล้วก็ มีผลไม้ทางด้านโน้นค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่ม
<laughs>
ค่ะ
ผลไม้ทำมาสวยงามเลยค่ะ
กาแฟปลาท่องโก
ว้าวมีซีเรียลมีกาแฟมีนม
นี่ค่ะ
ต้องโก
เออ
ต้องปิ้งขนมปัง perfect ค่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะคะ มาจ้าทานข้าวเช้ากันวันนี้สวยไง แต่งน้องแต่งหน้าแต่หัวยังงอกเหมือนเดิมเด้อ กินโจ๊กกันค่ะเพราะว่า อืมอร่อยด้วย รสชาติดี อืมนานๆแต่งหน้าทีก็ดีนะ เมื่อเช้าคือดีมากจากที่บ้านมีสมรภูมิรบใช่ไหม พนักงานเขาก็มาทำความสะอาดบ้านให้เราเลยคือเราตื่นเช้ามาแบบ ตอนตื่นมากินข้าวเช้าก็คือ อร่อยเลยอ่ะ
พี่ปั้นได้ ได้แล้ว
ได้เหรอมาคุณแม่โยนคุณแม่โยนให้
แม่ไม่ดูห้องแก้ตูดใหญ่มากเลย ตูดมา หนูอยากเป็นคนโยน
เอาอีกเหรอ
ง่ายดายมาก
เอาไปเลยดิ เอ๊ะ เอ๊ะ
นู่นนู่นนู่นเอาแก้ของเราเก็บไปละนู่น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 
เอ๊ะ เอานู้นเลยเหรอ ฟู ว้าว ว้าย ตอนนี้ข้างในก็ทานข้าวกันอยู่นะคะ เพราะกระจกไม่มีใครตอบรับเลย
กินปังมันโอวัลติน
โอ โอโอนตินร้อน
อ่ะเอาไป
สั่ง สั่งกินปันคาเฟ่แท้เงี้ยเนาะ
โอนตินร้อนช้อนกลาง
เนี่ยแล้วก็ไปช้อนอยู่นู่นลูกไปคนไป
ช้อนกลาง
แล้วคนยังไม่
แล้วก็หลอดด้วย
อย่าเยอะไปนู่น
นั่นช้อนอยู่นั่นอ่ะ
ช้อนที่ไหน
ตรงเนี้ย
อ๋อ
ป้าปอนจะเปิดคาเฟ่แล้วนะคะ
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
ว้าว
อ่ะคน
โอ้โหดูแลลูกค้า
บนไหน
รายการสยองขวัญนะคะ ตื่น เร็วเก้าโมงแล้ว ตื่น เราก็ว่าได้กินน้ำเขา
อดนอนมาหลายวันเลย
เคเคเคไม่กลัวแล้วแม่